สวัสดีอยู่กับช่องซุยแคนดี้ Channel แล้วก็โอะสวัสดีเช้าลูกก่อนม่วงทุกท่านด้วย เกิดมาก็ตายเลยเนี่ย เริ่มเกมมาตายเมียวเลย ยังไม่ทันทำอะไรเลย ตอนนี้เราอยู่กันใน Survivor EP 3
อยู่กันใน Survivor of Hell
ไม่ใช่ละ
Creeper ว่ายน้ำ Creeper ว่ายน้ำตามมา
Creeper กันเหรอ ไม่ต้องห่วง เราฆ่ามันได้
เรียบร้อยฉันฆ่าไปละ
โดยการเจอไก่หนึ่งตัว แล้วก็ creeper
ไปดีกว่าเว้ย
ไม่นะ เพื่อนบ้านแตก บ้านแตกเพื่อน เพื่อนบ้านแตก
ยังไงอะ
creeper ตุ้มตาม creeper ตุ้มตามซัมเบ ปาตังก้าปังกี้ซูซูซีซีปังกี้ปาตังก้า ผมชอบขึ้นรถผมชอบขึ้นเรือผมชอบขึ้นเหนือ ผมชอบขึ้นลิฟต์
มีปัญหามากเหรอวะไอ้ตรงนั้นอะ นอนสิ
นอนด่วนเลยเพื่อน แต่ monster อยู่นี่นะ
จริงเหรอ
skele เนี่ย เดี๋ยว อยากโดนดาบความคมหนึ่งใช่ไหม
ไม่ใช่ผิดคน
อยากตีใช่เหรอ อ่ะแกตีตัวนู้นก่อน
ผิดเจ๊แหละ เขาบอกแล้วว่าตีผิดฟังกันหน่อยได้ไหม
ก็แกบอกแกตีผิดคนนึกว่าตี skeleton
ก็พูดอย่างชัดๆว่าตีผิดคน คนอะ
คนงั้นเหรอ
นอนแล้วเหรอ
ฮะ
นอนยัง
ซ่อมบ้านก่อน เพื่อความสงบสุข
ว่าเราไปทำประตูอย่างที่ไหนวะ
และสันติภาพตรงนี้เลยโอ้ย
ติดพื้นที่
มีอะไรจะบอกสไลด์ creeper ขอบคุณครับขอดินต้องการดินเพิ่มพอดีเลย โอ้โหมาอีกตัวครับ
นี่ไงได้หิน ได้หินด้วย
ได้ตาย ได้ตายเลยไงล่ะ ได้ดินได้หินได้ตาย
ขอบคุณมากไอ creeper
เพิ่งจะซ่อมบ้าน เองอีกตัวนาย creeper ตรงนู้นน่ะ อย่ามานะถ้ามาฉันจะฆ่าแกทิ้ง ดินก็ฆ่าไม่ทันหรอกโดนตุ้มตามซอมบี้ก่อน เด้อ เอาฉันออกไป
ออกประตูสิเฮ้ย
แล้วเราก็ต้องมานั่งอุดพื้นใหม่ครับ ฟาร์มฉัน มาอุดพื้น อย่าขังทำไมข้างใต้ก็พอ
ไม่ต้องอุดขึ้นไปสูงมากหรอก
เอาฉันไปก่อน โอ้โห
มาอีกแล้ว แถวนี้ creeper มันเยอะเทนะ จริงๆมันก็เป็นแดน creeper แหละถ้าจะพูดว่าตรง
เริ่มมาคนดูหูแตกเลยลดเสียงแบบ
แน่ใจแล้วจะลดให้
เดี๋ยวหาวิธีลดให้ก่อน เดี๋ยวตอนไปตัดคลิปเดี๋ยวหาวิธีลดให้
นายจะไม่ทำให้คนดูหูแตกตายใช่ไหม
เดี๋ยวตอนตัดคลิปเดี๋ยวไปลดให้แล้วกัน
ดินหมดตัวละ
กินหมด
เข้าบ้านกันนะ
ถ้าใครฟังไม่รู้เรื่องเดี๋ยวใส่ซับให้โอเคนะ
เข้าบ้านกัน อย่าเข้าบ้าน
ทำไม
หนี
โอ้ย creeper แต่ creeper ไม่ได้ตูมนะ
เปิดอีกแล้ว
creeper ไม่ทันตูม เพราะ creeper อยู่ไกลมาก
พี่ว่าคืนนี้เราห้ามนอน
โอ้โห ตูมมาเลย
ถอย creeper ออกจากบ้าน
เรียบร้อย
มันอยู่ใกล้บ้านไหม
ระเบิดนู่นน่ะ
เอื้อ
ระเบิดก็ใกล้อยู่นะตรงป่าใกล้ๆอ่ะเห็นป่ะ
วอเวีย
ป่าใกล้ๆอ่ะ
แล้วประเด็นคือพี่ไม่ได้พกน้ำด้วยนะ
น้ำอยู่กับไม้ ทำไม
พกแต่ลาวา
พกมาทำไมวะเนี่ยลาวา
คือคนจะเผาคือคนจะเก็บไว้เผาของ
โอ้ย เอ็งอีกแล้ว
ลาดลาวาซะหน่อย
อย่าตี ตีแล้วมันกระเด้งกระเด้งแล้วมันไปเหยียบฟาร์มเข้าใจไหมไอพวกซอมบี้เวรกรรม เอ้ย หวังว่าคนดูจะไม่หูแตกตายกันซะก่อนนะ
ไม่
ไม่คือ ไม่ตาย
ไม่ ตายไปแล้ว
อ้าว ขอโทษครับ
นี่เขาอาจจะกำลังเปิด เรารู้สึกว่าคนที่กำลังเปิดดูเรา ท่ามกลางงานศพแล้วก็แบบ คนทั้งงานอะมาต้องมองเขาว่าดูอะไรวะ
นอนละลาก่อน
ที่ว่าเรากะจะยังไม่นอนแต่ว่าเดี๋ยวเราไปนอนก่อน เอ้ย พี่จะโดนล็อกยิง เอานอน
ป้องกัน ป้องกันมันเข้ามา
There is a monster nearby นอนแล้วพวกเรา
ไม่
นอนซะ
เราจะขอนอนก่อน
เอาน้ำขึ้นไป
จะจมน้ำ ใครมันตีฉันวะเมื่อกี้
ฉันจะตักน้ำออก
น้ำฉัน
ก็เอาไปดิ
ขอบคุณครับจริงๆสร้างรอบนี้ก็ได้นะ สนุกดี ดูสนุกดี
ไม่เอา
น่าค่ะ
ไปตักน้ำข้างนอก
วางรอบนี้แหละเป็นไง โอเคนะ วางรอบนั้นแหละ
ไม่โอเค
น่าสนุก
เรื่องของแก
มีน้ำอยู่รอบๆ
มันน่าสนุกตรงไหนวะเนี่ย
ก็มีน้ำอยู่รอบๆไง
เรื่องของแกเหอะ แม่ทำมาเพื่อความสนุกเราทำมาเพื่อเอาชีวิตรอด
นี่ไงก็เอาชีวิตรอด เอาชีวิตรอดนี้น่าจะ10 part เลยมั้งเลยมั้ง
กี่พาไม่รู้เราไปตักน้ำดีกว่า
ยาวอะบอกเลย ครั้งนี้เราจะไม่อู้อีกแล้ว อู้หลายรอบละ
วันนี้พวกเรามีภารกิจกันนะ
ภารกิจคือ กลับบ้าน
ผิดภารกิจของเราง่ายกว่านั้น
ภารกิจคือกลับบ้าน
หาถ่านมาฟาร์มทอสเยอะๆ
โอเคเรากลับบ้านได้ละขอจบคลิปทุยไม่ใช่
ภารกิจของเราวันนี้คือไปขุดถ่านกัน
ขุด
ด้วยที่ขุดเพชร
ทำไม ต้องใช้ที่ขุดเพชร
ก็มีที่ขุดเพชรอยู่ในมือแล้วอะ
ที่ขุดอื่นเยอะแยะไม่ใช้
ก็ถือไว้ในมือที่ขุดเพชรอะ
แต่ที่ขุดอื่นเยอะแยะไม่ใช้นะ ใช้ที่ขุดเพชร
เอาถือไว้ในมือก็ใช้สิ ก็ไปในบ้านมันเยอะใช่วะ
ทำไมแมงมุมมันเยอะแท้วะ เห็นไหม
Creeper
ฆ่ามัน
โป้ง แตก แตกหมด เฮ้ยยังมี creeper อีกตัวเว้ย
ตอนนี้ part ที่3แล้วมั้ง เราไป Nether ได้แล้ว part ที่3จริงไปได้ตั้งแต่ part 2ละ
จริงๆฉันมีวิธีที่ง่ายกว่าทำ torch นะ แต่ว่าวิธีนี้ต้องใช้เหล็ก2 อัน
อะไร
เออรู้ให้ฉันใช้วิธีนี้ไหม
ทำอะไรล่ะ บอกก่อน
ก็เราก็ไปตัดพวกไอ้ที่เรืองแสงมาจากถ้ำแล้วก็เอามาปิดบ้าน
เพื่อ
เพื่อให้บ้านสว่างและ monster ไม่เกิด
ให้ monster ไม่เกิดและบ้านสว่าง
ใช่ถูกต้อง เอาไหมล่ะ
ได้
โอเคขอกลับขึ้นข้างบนก่อนนะเพราะไม่มีเหล็ก
มันมีเหมือนกันแล้วเลข3อันที่เก็บเจนั้นไปไหนล่ะเดี๋ยว
ก็อยู่ในกล่องอะดิ แล้วนี่แกทำแมวอะไรของแกเนี่ย เดี๋ยวนะ ไม่อยู่ในนี้นี่
ต้องการอะไร
อ๋อนี่ไงอยู่ในตัวฉันเองขอบคุณ
ต้องการอะไรอ่ะ
เชีย
อะไร เชีย
ที่ตัดคนแก่
เฮียงั้นเหรอ
เก็บไว้พูดกับตัวเองเถอะคำนี้
Iron Iron
แล้วเก็บของก็เก็บดีๆได้ไหม
ดีอีเดไอรอน รู้เลย เราต้องการอะไรนะ ต้องการอะไรสักอย่างแหละ ก็ดูหน่อยต้องการอะไร
โอเค ตอนนี้ได้เชียร์ละ
ต้องการอะไรวะ ต้องการ trapdoor ใช่
ถึงเวลาเรื่องแสง ว่าแต่ถ่านก็อยู่ตรงนั้นอีกไม่ใช่หรือ
ต้องการ trapdoor
เฮ้ย เนี่ย
หาเป็น
ว่าเก็บเชียร์ในถ้ำก็ได้วะ
แต่ trapdoor ใช่ เอ๊ะอะไรนะแกไปเก็บเชียร์ในถ้ำได้ด้วย
พูดผิดเว้ย
อ้าวไม่ใช่อะ
ไปตัดไลเคนในถ้ำ going ไลเคน สิ่งที่จะทำให้บ้านของเราปราศจาก monster
แล้วก็ปราศจากคน
และก็ปราศจากความปลอดภัยด้วยเช่นกัน
โอ้โอ้โอ้
เข้าตัวแล้ว
ว้าว ก็ ใช้ได้
ถ้าฉันกดคลิกที่มันเฉยๆฉันจะได้ไหม อีเลเคนนั่นไง
อืม
เพราะฉันเองก็ไม่แน่ใจค่ะ ว่าแต่ไอ้นั่นมันทำไมมันถึงสว่างวะ เออ อ๋อ
อือหือ
จริงๆไลเคนแค่นี้มันก็เยอะนะไลเคนแต่ว่ามันหายากเลย
ฉันอยู่ตรงบ้านนะ ไม่ต้องถามมาทำอะไรตรงบ้าน
ทำไมตรงนั้น
เดี๋ยวแกก็รู้
ฉันอยู่ตรงถ้ำนะไม่ต้องถามว่าจะทำอะไรตรงถ้ำฉันบอกแกแล้วนี่ เออ
ถ้าตายกลับบ้านมาแกจะรู้ว่าฉันทำอะไรอยู่
ซอมบี้
ถ้าแกตายกลับมานะ
กำลังหาลาวาอยู่นี่
จะมาหาฉันเหรอว่าฉันทำอะไรอยู่ ฮะ
ก็ประมาณนี้
ประมาณนั้นงั้นเหรอ
เพราะว่าฉันได้ไลท์เคนมาจำนวนนิดนึงแล้วล่ะ เดี๋ยวนะทำไมเราไม่ทำอะไรที่ง่ายกว่านี้
อะไร ฮะอะไร ต้องการวิธีอะไร
ทำไมเราไม่ไป Nether แล้วไม่ขุด glowstone คะ
เออมาดูมานะ ว่ามาทำอะไรอยู่เมื่อกี้
ทำไมอยู่ อะไร
ไปละ
น่ารักเหรอ
ไม่ <laughs> จะลงเหมืองหาเหมืองในนี้
เอิ่ม
ไม่มีเลย
แล้วฉันจะขึ้นไปยังไงเนี่ย
นี่ไงก็เดินไปข้างหลังนี่แล้วก็โดดอ้อม
มันไม่ง่ายค่ะ
นี่เดินโดดอ้อมโอ๊ย ว่า เดี๋ยวค่อยแล้วกัน
เอาเป็นว่า
เดี๋ยวหาทางขึ้นมาให้เดี๋ยวกลับลงมา <laughs> น่าขึ้นมาได้แล้ว
เฮ้ย
ฮะ
ขึ้นดิ
<laughs> เราหนึ่งไปหาของมาให้ก่อน เดี๋ยวก็ขึ้นมาได้ เราหนึ่งไปหาของก่อน
คราฟบันไดสิ
นี่ไงก็กำลังกลับมาครับนี่ไง
ฉันเปิดกล่องได้
เปิดกล่อง <laughs> กล่องเปิดออโต้ แล้วมาแล้ว
ถามหน่อยว่าเห็นอะไร
ขึ้นมาแล้ว กล่อง <laughs> เปิด
โอเค
นี่ ลบไป ลบหน่อยลบหน่อยถอยถอยถอย แล้วก็ ไป เฮ้
เออ
แล้วก็ขอบันไดกันขอหาวิธีค้าบันไดกันกัน โมกุวาโกชิเพียซาเดดา
ขอให้โชคดีวันนี้พวกเราจะเก็บของ
เก็บของมาไหน
เอิมย้ายบ้าน
เดี๋ยว จะเอาจริงเหรอ
จริงดิแถวนี้ไม่ค่อยดีเลยของไม่มีเห็นปะ
ดิ
ของไม่ค่อยมี เพชรโคตรน้อย
น้อยมากเลย
พวกเราต้องย้ายบ้านไปหาที่ที่
ทุย
มีประชากรที่ดีกว่านี้
น้อยมากเลยเพชรอะทุย
อย่างเช่น กลางหมู่บ้านทะเลทรายอะไรเงี้ย แถวนั้นน่าจะเพชรเยอะเราไปกันดีกว่า
อะไร
คืออะไรใครจะไปล่ะ
ก็แก
นัดมีแน่นอน100%
โอ้โห ชัดเลย
ให้ฉันขึ้นไป
แกคือซอมบี้ แต่ก่อนแกเป็นซอมบี้ปกติตอนนี้แกกลายเป็นซอมบี้ดาวแล้วเหรอแกถือดาบเหล็ก
เคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่า
ไม่เคย แล้วก็ไม่อยากเจอด้วย อ้าวลืมตักน้ำกลับ ลืมตักน้ำไปด้วย เพื่อนเราได้บ่อน้ำ infinity เพิ่มอีกบ่อ
ก็ทำไม
ไม่ต้องถามตรงไหน ซึ่งบ่อนี้อยู่ใกล้มากใกล้บ้านเราอย่างยิ่ง รู้ไหมตรงไหน
ตรงไหน
รอบเตียงมันนี่ไง
เออวะ เดี๋ยวฉัน ย้าย
ไม่เป็นไร กะว่าจะลงมาพอดี เยี่ยม ทีนี้เราก็โดดลงไปเลย ไปลงไป โอ้โหลงไม่โดน เหลือ2อันเราจะเอามาทำเป็นประโยชน์
โอเคพี่จัดการข้างนอกเสร็จแล้ว
มา
ทีนี้เราจะปิดตำนานโต๊ะคราฟนอกบ้าน
โอเค เราจะเอาตัวขับย้ายมาในบ้านแทนนะ
ก็หนีดิ
<laughs> นึกว่าไม่ใช่สิ
ไม่ใช่
ฉันจะเอาบันไดมาทำสิ่งที่มีประโยชน์ ซึ่งไม่สุดหรอก แต่เป็นทางลงเหมืองทางลัดอีกทาง สำหรับคนลงทางไม่ตรง ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณลงไม่ตรงคุณไปตรงทางที่มันมีลาวาวางอยู่อะ เนี่ยตามมาทำให้ดู นอนก่อนดีกว่า
เรียบร้อย
นอนก่อนเพื่อนนอนก่อนเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นตรงนั้นปะ
นอนก่อน อันดาดามันนี่ดาเบอร์มันนี่
ช่างเป็นโซนที่ดีเหลือเกิน
เพื่อนเดี๋ยวฉันทำให้ดู วิธีลงแบบใหม่ ไม่มีถังน้ำอะไรเลยนะ ไม่ได้ถือนี่ ลงมาเห็นบ่อลาวานี้ใช่ไหม ถ้าฉันตกลงไปแล้วตายมันต้องมีเขียนคำขึ้นว่าตายใช่ไหม
อ่า
เดี๋ยวดูนะมันจะไม่มีคำขึ้นดูนะฉันโดดลงมาจริงๆนะ
อืม
ลองหันหน้าลงมาดูดิตรงภูเขาอะ เห็นป่ะ เห็นใช่ไหมไปแล้ว ไม่ลงน้ำนะบอกก่อน
เอาน้ำไปเลย
อ้าวตาย ทำไมตายวะ ปกติมันต้องไม่ตายดิ ปกติมันต้องไม่ตายสิ ทำไมตายล่ะ
โอเค ตอนนี้เก็บ furnace มาก่อน
ปกติมันต้องไม่ตุยสิ เออ อ่ะ ตุยก็ได้ ยำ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  อายุ ยำยำยำ อายุก็ได้ยำยำ ยำยำ โอ้โอ้ว้าวว้าว มาดูกันว่ามันผิดพลาดตรงไหน เรา ลองขุดอันนี้ออกก่อน ขุด โอ้ยโอ้ยโอ้ย พวกแกเป็นคนฮอตนะ ไอพวกซอมบี้
จริงเหรอ
ใช่มันฮอตมาก
ซอมบี้ฮอตทำไมซอมบี้ถึงฮอตมาก
โอ้โหแตงโม แตงโม
เข้าใจไหมเอ๊ะทำไม
ซอมบี้จิ๋วขี่หลังซอมบี้ปกติ แกไม่เห็น แตงโมไม่เห็นหรอก แตงโมไม่อยู่ในเมือง ใช่ป่ะ
อืม
ดีสิครับ เลเวลตามมา ตามมาเลเวล เข้ามาสิ รอจนน้ำจะท่วมแล้วเนี่ย ตามมา
นี่ขอบังคับอะไรอย่างหนึ่งดิ
อะไร
ไปตัดไม้มา
ไม่ว่าง
จำนวนมาก
ก็บอกว่าไม่ว่าง
ไม่ฟัง
ก็บอกว่าไม่ว่าง
ก็บอกว่าบังคับ
ก็บอกว่าไม่ว่าง บังคับแต่ไม่ว่าง บังคับแต่ไม่ว่าง เข้าใจไหม ไม่ว่างโว้ย
คือเหมือนฉันฟังไป ไปตัดไม้ก่อน
เก็บก็ไปสิ ว่างที่ไหนล่ะ ไป ลงไปซะ
ไปด้วยกัน
ลงไปซะไอ้พวกซอมบี้ฮอต
โกนให้หมดป่าเลย
ลงไปซะไอ้พวกซอมบี้ที่ฮอตมาก มาดูกันตายไหมอีกรอบหนึ่งมาทดสอบ
โอเคไอกระดูก
มันนี่ ที่โปรที่โปรวิ่ง โอ้โหเหรอแค่ นะ จะขึ้น บ้านมาทดสอบอีกรอบว่ารอดเปล่า โดยการตกจากที่สูงนะ